สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ น้องชบาพาชมนะคะวันนี้ของเรานะจ๊ะจะพามาดูนะคะสวนสาธารณะที่บางทรายนะคะ ตามน้องชบามาเลยค่ะ ตามมาเลย
Okay.
วันนี้มีคนมาค่อนข้างน้อยนะคะ ช่วงติดโควิดนะคะ วันนี้น้องชบาพาเดินทัวร์เรื่อยๆนะคะ ออกกำลังกายกันที่ตัวนะคะ ตามน้องชบามาเลยนะคะ ตามมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินอยู่นะคะ เดินไปเดินเรื่อยๆ ที่นี่สวยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถนะคะ มาได้นะคะสวนสาธารณะบางทรายนะคะ นี่นะคะ ดูบริเวณก่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ดูก่อนนะคะ สวยค่ะ คนน้อย เราสามารถออกกำลังกายได้นะคะ ที่นี่นะคะ ตามนะคะ ตามน้องชบามาเลยนะคะ วันนี้น้องชบาพามานะคะ พามาชมนะคะ นี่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 สวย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 นะคะ สวยสวย มาดูก่อนนะคะ มีช้างสามเสียนด้วยเพื่อนๆสนใจมาได้นะคะ นี่ ตรุษจีนต้อนรับตรุษจีน ใครชอบมาถ่ายรูปนะคะ มาได้นะคะสวนสาธารณะบางทรายของเรานะคะนี่นะคะ อยู่ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆนะอยากมาแล้วไม่รู้นะคะ อันนี้นะคะ อยู่ชลบุรีนะบางทรายของชลบุรีนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดินตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวน้องนะคะ จะพาชมนะคะ ตอนนี้เขาบ่อนะคะ บ่อเขาทำบ่อใหม่นะคะ เริ่มทำบ่อใหม่ เหมาะกับเทศกาลตรุษจีนมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาได้นะคะ วันนี้น้องชบานะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ พี่ๆนะคะ มาดูนะคะ ชลบุรีของเรานะคะ มีสถานที่เยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่ๆนะคะ มากันได้นะคะ บางทรายแค่นี้เองนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ชัดนิดนึงซูมไม่เห็นนะคะซูมไม่เห็นนี่ออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายเห็นไหมมีที่ออกกำลังกายด้วย แล้วก็จะมีบางคนก็เดินนะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้ไม่มีนะคะ ฝั่งนี้มีเล่นตะกร้อด้วย นี่ใครชอบนะคะ มีแต่หนุ่มๆนะคะ มีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลยสาวๆคนไหนชอบหนุ่มๆนะคะ มาออกกำลังกายที่บางทรายเราได้นะคะน้องชบานะคะ จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ คนน้อยเพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายน้อยมากเลยนะคะ แต่ก็ยังมีประปรายให้เราเห็นนะคะ เพื่อนๆตามน้องชบามาเลยนะคะ วันนี้นะคะ น้องชบาพาชมนะคะ บางทรายนะคะ เป็นเทศบาลบางทรายนะคะ ออกจากเมืองนิดเดียวเองนะคะนี่นะคะ พระพิฆเนศนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องชบานะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะเมื่อวันนี้มันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ แล้วคุณ น้องๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ กดติดตามได้นะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่องทางของน้องชบาด้วยนะคะ ในช่องทางนะคะ Sajitarius King นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างล่างไว้ให้นะลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ